ข้อต่อไปครับข้อนี้ถามว่าสำนวนในช้อยเลือกใดไม่สัมพันธ์กันครับไม่เกี่ยวกันไม่เหมือนกันเลยเนี่ยนะครับข้อไหนครับขมิ้นกับปูนผีเน่าลงผุหญ้าปากคอกเส้นผมบังภูเขาคมในฝักเสือซ่อนเล็บตาบอดได้แว่นไก่ได้พลอยคู่ไหนครับที่มันไม่เหมือนกันไม่สัมพันธ์ไม่เกี่ยวข้องกันเลยครับคู่ไหนเอ่ย มันต้องเป็นข้อหนึ่งครับขมิ้นกับปูนผีเน่ากับลงผุ ขมิ้นกับปูนนี่มันหมายถึงไม่ถูกกันครับสองอันไม่ถูกกันเข้ากันไม่ได้ครับ ขมิ้นเอยปูนเอยเนี่ยมันคนละสารเคมีกันนะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับมันไม่ถูกกันนะครับ แต่ผีเน่ากับโลงผุเนี่ยหมายถึงเลวร้ายเหมือนกันครับเลวร้ายเหมือนกันเหมาะกันดีดีเข้าขากันได้เลยผีเน่ากับโลงผุเนี่ยเข้ากันได้เลยครับคือเลวร้ายเหมือนกันเลยนะครับ ไอ้นี่ก็บอกว่าเข้ากันไม่ได้แต่ไอ้นี่บอกว่าเข้ากันได้เพราะฉะนั้นสองอันเนี่ยมันเลยไม่สัมพันธ์กันนะครับมันเลยแตกต่างกันนะครับไม่สัมพันธ์กันเลยครับคนละอย่างกันนะครับคนละอย่างกัน ส่วนไอ้ข้ออื่นนี่มันเหมือนกันนะครับมันเหมือนกัน เส้นผมบังภูเขาเนี่ยมันหมายถึงเรื่องง่ายๆแต่มันมีอะไรมาบังไว้นิดๆนะครับ ไอ้เส้นผมของเขาเนี่ยครับเรื่องง่ายๆแต่มันมีอะไรบางๆเบาๆมากั้นไว้หน่อยนึงหญ้าปากคอกนี่ก็หมายถึงเรื่องง่ายๆครับหนูหญ้าปากคอก ก็คือวัวควายเวลามันจะไปกินหญ้าเนี่ยมันไม่ต้องไปเดินไกลไอ้ตรงปากคอกเนี่ยปากคอกนี่มันก็มีหญ้าอยู่แล้วก็ชะโงกหน้าไปตรงปากคอกก็กินได้เลยก็เลยเป็นเรื่องง่ายๆอะครับหนู ตกลงไอ้เรื่องหญ้าปากคอกนี่ก็เป็นเรื่องง่ายๆเส้นผมบางภูเขามันก็เป็นเรื่องง่ายๆเหมือนกันน่ะเป็นเรื่องง่ายๆเหมือนกันนั่นน่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจึงคล้ายกันสัมพันธ์กันนะครับ ส่วนตาบอดได้แว่นกับไก่ได้พลอย ไก่ได้พลอยก็หมายถึงได้สิ่งของมาแต่ไม่รู้คุณค่าไม่มีประโยชน์ต่อตัวนะครับตาบอดได้แว่นก็คือได้สิ่งของที่ไม่มีประโยชน์แก่ตัวเหมือนกันก็ตาบอดแล้วจะเอาแว่นตามาทำไมใช่ไหมครับเหมือนไก่อะไก่มันไม่รู้หรอกว่าพลอยมันดีไม่ดียังไงเพราะฉะนั้นไปได้พลอยมาก็เลยไม่มีประโยชน์ตาบอดได้แว่นมาก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นไอ้สองอันเนี่ยก็สัมพันธ์กันครับ คมในฝักกับเสือซ่อนเล็บคมในฝักก็หมายถึงคนที่มีความสามารถแต่เก็บงำเอาไว้ไม่แสดงออกนะครับรู้เก่งแต่ไม่แสดงออกก็เรียกว่าพวกคมในฝักเสือซ่อนเล็บก็เหมือนกันครับก็หมายถึงคนที่เก็บงำความสามารถเอาไว้เหมือนกัน ก็เรียกเป็นเสือซ่อนเล็บหรือคมในฝักเพราะฉะนั้นสองอันเนี่ยมันก็คลือๆกันนะลักษณะเดียวกันก็เรียกว่าสัมพันธ์กัน ส่วนไอ้ข้อที่คนละอย่างไม่สัมพันธ์กันคนละอย่างกันคนละแบบก็คือขมิ้นกับปูนและผีเน่ากับลงผุอันนี้คนละอย่างไม่สัมพันธ์กันนะครับ ข้อนี้ถามว่าน้ำไหลไฟดับเป็นสำนวนเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับน้ำไหลไฟดับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอ่านการพูดการเขียนการฟัง น้ำไหลไฟดับนั้นใช้กับการพูดครับ หนูก็เคยได้ยินนะครับพูดน้ำไหลไฟดับแสดงว่าพูดเยอะพูดยาวพูดรัวจนกระทั่งคนฟังนี่ตื่นเต้นเหมือนกับจะไฟไหม้บ้านนะครับหนู อย่างนี้เขาเรียกว่าพูดน้ำไหลไฟดับนะครับพูดน้ำไหลไฟดับ เอาถ้าเป็นงั้นน้ำไหลไฟดับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพูดครับหนูครับ ต่อไปครับสำนวนข้อใดนะครับ เกี่ยวกับการสั่งสอนบุตรหลาน อันไหนครับสำนวนไหนครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสั่งสอนลูกหลานครับชาติไม่ดีสีไม่แดงคมในฝักตาบอดได้แว่นไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากอันไหนเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสอนลูกสอนหลานครับ มันก็ต้องไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากครับหนูครับ ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากหมายถึงไอ้ตอนเป็นเด็กๆอ่ะก็ว่านอนสอนง่ายนะเขาเรียกว่าไม้อ่อนดัดง่ายตอนเป็นเด็กอายุน้อยก็ว่านอนสอนง่ายพอเป็นผู้ใหญ่ปั๊บพูดอะไรก็ไม่ค่อยฟังสอนอะไรก็ไม่ค่อยเชื่อก็เลยเรียกว่าเป็นไม้แก่ดัดยากนะครับเพราะฉะนั้นไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสอนลูกสอนหลานนะครับ บอกให้รู้ว่าอาจจะสอนใครต้องสอนตอนที่เขายังเป็นเด็กๆอยู่เหมือนว่านอนสอนง่ายนะครับ ส่วนข้ออื่นนี่ไม่เกี่ยวกับหนู ชาติไม่ดีสีไม่แดง ชาติเนี่ยมันเป็นสารที่เป็นผงสีแดงนะครับเป็นสารสีแดงๆเงี้ยปัจจุบันก็เอามาทำเครื่องสำอางทำลิปสติกจริงๆก็ใช้ตั้งแต่โบราณแล้วนะครับอยากจะปากแดงก็ต้องเอาผงสีแดงที่เรียกว่าผงชาติเนี่ยนะครับมาทาหรือใช้เป็นยาสมุนไพรก็ได้ครับทีนี้ชาติเนี่ยมันต้องสีแดงชาติมันต้องสีแดง แต่ไอ้ข้อนี้ก็บอกว่าชาติไม่ดีสีไม่แดงชาติไม่ดีไอ้ผงไม่ดีสีมันจะไม่แดงก็เป็นคำเปรียบเทียบกับคนนิสัยไม่ดีแก้ไขไม่ได้ไอ้คนนิสัยไม่ดีแล้วนะครับก็เรียกว่าไอ้พวกชาติสีไม่แดง ของดีมันต้องสีแดงแต่ไอ้พวกนี้สีไม่แดงก็เป็นคนนิสัยไม่ดีนะครับหนูครับเหมือนเป็นชาติที่ไม่ดีก็คนนิสัยไม่ดีนะครับ คมในฝักอันนี้หมายถึงคนที่เก็บงำความสามารถเอาไว้ไม่แสดงออกตาบอดได้แว่นก็หมายถึงไปได้สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อตัวก็ตัวเองตาบอดแล้วไปได้แว่นตามาเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ไม่รู้ใช้ทำอะไรนะครับตาบอดได้แว่นก็ได้สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อตัวจะเห็นว่าไอ้พวกนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการสอนลูกสอนหลานนะครับไอ้ที่เกี่ยวกับการสอนลูกสอนหลานก็คือไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากนะครับ ข้อต่อไปครับถามว่าสำนวนข้อใดมุ่งสอนผู้หญิงโดยเฉพาะเลยสอนแต่ผู้หญิงไม่สอนผู้ชายสำนวนไหนครับใช้สอนผู้หญิงโดยเฉพาะ ไอ้ที่ใช้สอนผู้หญิงโดยเฉพาะคือกินน้ำใต้ศอกครับหนู กินน้ำใต้ศอกนี่หมายถึงภาวะตกเป็นรองนะครับมักจะไปใช้กับผู้หญิงที่ยอมไปเป็นเมียน้อยเขายอมไปเป็นเมียน้อยคนอื่นเขาเนี่ยก็เรียกว่าไอ้พวกกินน้ำใต้ศอกคนกินน้ำใต้ศอกคือคนที่ไปเป็นเมียน้อยคนอื่นเขาไอ้นี่ก็มุ่งสอนผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ยกินน้ำใต้ศอกเนี่ยมุ่งสอนผู้หญิงโดยเฉพาะเลยไม่สอนผู้ชายผู้ชายที่ไหนไปเป็นเมียน้อยไม่มีนะครับ ส่วนไอ้ข้ออื่นครับ น้ำตาลใกล้มดก็บอกว่าหญิงชายหากอยู่ใกล้กันบ่อยๆก็อาจจะเกิดการชอบพอขึ้นมาได้นะครับเหมือนน้ำตาลใกล้มดอยู่ใกล้ๆแล้วก็ช็อตผู้หญิงผู้ชายอยู่ใกล้กันก็อาจจะชอบพอก็ขึ้นมาได้อาจจะช็อตได้นะครับไอ้อย่างนี้ก็สอนทั้งหญิงทั้งชายครับเนี่ยสอนทั้งหญิงทั้งชายไม่ได้เน้นผู้หญิงนะครับ เข้าตามตรอกออกตามประตูก็สอนว่าจะคบหากันก็ต้องทำตามธรรมเนียมประเพณี เข้าตามตรอกออกตามประตูก็หมายถึงจะต้องทำตามประเพณีก็สอนทั้งหญิงทั้งชายครับหนู ชิงสุกก่อนหามหมายถึงการลักลอบได้เสียก่อนจะแต่งงานตามประเพณีโอ้ยยังไม่ทันแต่งงานก็เป็นได้เสียกันแล้วก็เรียกว่าไอ้พวกชิงสุกก่อนหามไอ้นี่ก็สอนทั้งชายทั้งหญิงครับนี่ก็สอนทั้งหญิงทั้งชายทั้งชายทั้งหญิงสอนผู้หญิงอย่างเดียวก็คือกินน้ำใต้ศอกนะครับหนูครับ ข้อต่อไปครับข้อใดสะท้อนถึงการทำมาหากินเกี่ยวกับการทำมาหากินครับหนู พกหินดีกว่าพกนุ่นตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเกลือจิ้มเกลือน้ำขึ้นในริมตักอันไหนครับหนูที่มันแสดงถึงเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินครับอันไหนครับ ก็ต้องเป็นน้ำขึ้นให้รีบตักครับ น้ำขึ้นให้รีบตักก็คือเมื่อมีโอกาสก็ควรรีบทำนะครับเศรษฐกิจมันกำลังดีก็ต้องรีบทำมาค้าขายเศรษฐกิจกำลังรุ่งก็ต้องรีบหาเงินหาทองเอาแบบนี้ครับเขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักครับเมื่อมีโอกาสก็รีบทำรีบไขว่คว้า ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการหากินเน้นเกี่ยวกับการทำการทำงานค้าขายหากินโดยเฉพาะนะครับครับ ส่วนข้ออื่นมันไม่ใช่ครับ พกหินดีกว่าพกนุ่นเนี่ยสอนให้ทำใจคอหนักแน่นอย่าหูเบาไปเชื่อคนง่ายก็ไม่ได้เกี่ยวกับการทำมาหากินนะครับ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนี่หมายถึงลงทุนลงแรงทำอะไรไปแต่ได้ผลไม่คุ้มค่าหรือไอ้พวกใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจ่ายซะเยอะจ่ายซะแยะแต่ก็ไม่ได้อะไรตอบแทนคืนมานะครับไอ้อย่างนี้เรียกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำส่วนมากจะหมายถึงพวกฟุ่มเฟือยมากกว่านะครับตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเนี่ยหมายถึงพวกฟุ่มเฟือยมากกว่า ก็ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้การทำมาหากินโดยตรงสักเท่าใดนะครับ เกลือจิ้มเกลือนี่หมายถึงแก้เผ็ดพอๆกันเอาคืนเท่าๆกัน เพื่อนตบหน้าเราเราก็เอาไม้หน้าสามตีเลยอย่างเงี้ยนะครับแก้เผ็ดเท่าๆกันเนี่ยเรียกว่า ตอบแทนแบบเกลือจิ้มเกลือนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวกับทำมาหากินสักเท่าไหร่นะไอ้ที่เกี่ยวกับทำมาหากินโดยตรงก็ต้องเป็นอันนี้เลยครับน้ำขึ้นให้รีบตักอันนี้ตรงเลยครับตรงเลยนะครับ ข้อนี้ถามว่าสำนวนข้อใดมุ่งสอนเรื่องความขยันขันแข็ง อันไหนครับสอนเรื่องความขยันขันแข็งครับ คำตอบครับ ต้องเป็นข้อหนึ่งครับพลาขัดหลังเล่มเดียว พลาขัดหลังเล่มเดียวนี่นะครับหมายถึงคนดีมีความมุมานะพยายามครับขยันขันแข็งทำมาหากินจนกระทั่งตั้งตัวได้ร่ำรวยขึ้นมาได้ครับ ก็ลองคิดดูครับมีมีดพลาอยู่เล่มเดียวครับมีมีดพลาเล่มเดียวแล้วก็ไปหักล้างถังพงทำไร่ทำสวนจนกระทั่งมั่งมีสีสุขตั้งตัวขึ้นมาได้ ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งมีความมุมานะพยายามเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นพลาขัดหลังเล่มเดียวเนี่ยหมายถึงคนที่มีความขยันขันแข็งความเพียรพยายามจนตั้งตัวได้ครับ เพราะฉะนั้นนี่เขาถามอันไหนเรื่องเป็นเรื่องของความขยันขันแข็งก็อันนี้แหละพลาขัดหลังเล่มเดียวนี่แหละนะครับ ส่วนข้ออื่นนั้น มันไม่ตรงนะครับมันไม่ตรงเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนี่หมายถึงเก็บเล็กผสมน้อยไปคอยเก็บเบี้ยเก็บตังที่มันตกอยู่ตามใต้ร้านแล้วก็มาออมทรัพย์ไว้อย่างเงี้ยนะครับไอ้พวกนี้นี่เป็นพวกเก็บเล็กผสมน้อยนะครับเป็นพวกที่ออมเก่งนะครับ ถัดไปครับขายผ้าเอาหน้ารอดนี่หมายถึงยอมเสียสละสิ่งสำคัญเพื่อรักษาชื่อเสียงไว้นะครับยอมเสียโน่นยอมเสียเนี่ยเพื่อรักษาหน้าตาไว้ อัดยายซื้อขนมยายนี่หมายถึงเอาทรัพย์สินของคนหนึ่งมาซื้อหรือแลกเปลี่ยนทรัพย์สินของคนคนนั้นเองครับหนู ไปขอสตังค์ยายมานะครับเสร็จแล้วก็เอาตังของยายไปซื้อที่ดินของยาย แปลกเว้ยว่าเอาตังไปขอตังยายมาแล้วเอาไปซื้อที่ดินของยายมาเป็นของตัวอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นอัดยายซื้อขนมยายนะครับไอ้ที่เกี่ยวกับความขยันขันแข็งก็เห็นจะเป็นพลาขัดหลังเล่มเดียวนะครับครับ ข้อนี้ถามว่าข้อใดแสดงว่าผู้พูดขาดคุณสมบัติการใช้วาจาอ่อนหวานขาดคุณสมบัติการใช้วาจาอ่อนหวานคือมันพูดไม่อ่อนหวานเลยมันพูดไม่เพราะเลยเนี่ย และไอ้คนที่พูดไม่เพราะเลยขาดวาจาอ่อนหวานเนี่ยมันตรงกับสำนวนข้อใดครับ ไอ้พูดไม่เพราะเนี่ยมันไปตรงกับพูดจามะนาวไม่มีน้ำครับ นี่เป็นสำนวนนะครับพูดจามะนาวไม่มีน้ำเนี่ยมันหมายถึงคนพูดไม่เพราะครับพูดจาไม่น่าฟังเลยเหมือนมะนาวไม่มีน้ำนะครับไม่ชื่นใจเลยนะครับมะนาวไม่มีน้ำเนี่ยไม่ชื่นใจเลยเพราะฉะนั้นพูดจามะนาวไม่มีน้ำเนี่ยก็หมายถึงพูดจาไม่เพราะเลยครับไม่น่าฟังเลยโอเคนะครับ ข้อต่อไปครับถามว่าข้อใดใช้สำนวนถูกต้องใช้สำนวนถูกต้อง ค่อยๆอ่านทีละข้อครับข้อที่หนึ่งหลายคนตราหน้าว่าเขาจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านอีก อ้าวจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านอีกก็ต้องเป็นคนดีสิจริงไหมต้องเป็นคนดีสิแล้วถ้าเป็นคนดี อย่าใช้คำว่าตราหน้าครับ คำว่าตราหน้านี่ใช้กับคนไม่ดีครับ อย่างเช่นโดนตราหน้าว่าเป็นโจรอย่างเงี้ย ตราหน้านี่มันใช้กับคนไม่ดีแต่ไอ้นี่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วนี่แสดงว่าเป็นคนดีแต่เป็นคนดีก็อย่าไปใช้คำว่าตราหน้าใช้อย่างอื่นครับอาจจะใช้คำว่าหลายคนคาดว่าคาดว่าก็ได้คาดว่าก็ได้นะฮะคาดว่า เขาจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านอีกนะครับอย่าไปใช้คำว่าตราหน้านะครับใช้คำว่าคาดว่านี่ก็ได้ครับ เอาถัดมาครับสมหมายพลอยติดร่างเหได้รับเหรียญเรียนดี ติดร่างเหเนี่ยมันใช้กับ ไปทำอะไรไม่ดีหรือได้รับสิ่งที่ไม่ดีครับหนู อย่างเช่นสมหมายไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วติดร่างเหโดนตำรวจจับอย่างเงี้ยติดร่างเหมันก็ต้องใช้กับเหตุการณ์ที่มันไม่ดีครับแต่อันนี้มันเรียนดีครับมันเรียนดีก็ถ้าเรียนดีก็ไปใช้คำว่าติดร่างเหไม่ได้นะครับใช้คำว่าติดร่างเหไม่ได้ ข้อ3ครับแพลวกับพลอยเป็นลูกหัวแก้วหัวแหวนของพ่ออันนี้ได้อันนี้ได้ข้อนี้ได้ครับเป็นลูกหัวแก้วหัวแหวนโอเคโอเคใช้ได้ ข้อ4ครับผู้หญิงคนนั้นใส่เสื้อบางจนดูตัวเปล่าเล่าเปลือยโอ้ยตัวเปล่าเล่าเปลือยนี่คือมันต้องถอดเสื้อถอดผ้าหมดแล้วครับหนูนะครับถอดเสื้อถอดผ้าหมดเลยนะครับแต่อันนี้มันแค่ใส่เสื้อบางไม่เหมาะที่จะใช้คำว่าตัวเปล่าเล่าเปลือยตัวเปล่าเล่าเปลือยนี่มันต้องถอดเสื้อถอดผ้าหมดเลยหรือ ไม่มีทรัพย์สินแล้วครับหนูเหลือแต่ตัว จนจนจนไม่เหลือทรัพย์ไม่เหลือสินก็เรียกว่าเหลือแต่ตัวเปล่าเล่าเปลือยได้เหมือนกันนะครับ